แม่วันนี้ทำอะไรกินอ่ะ
วันนี้เหรอ วันนี้แม่ทำข้าวมันไก่
อ๋อ ข้าวมันไก่เหรอ
ใช่
แล้วนี่แม่กำลังทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็กำลัง ไอ้นี่เครื่องเคียงอยู่ เตรียม เป็นเครื่องเคียงที่จะทำ น้ำจิ้ม
อ๋อ นี่แม่ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ แม่จะทำความสะอาดไก่ เอาเกลือ เอาเกลือล้าง
อ๋อ
ล้างเกลือก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปต้ม
อ๋อ แล้ววัตถุดิบมันมีอะไรบ้างแม่ข้าวมันไก่
มีไก่ มีขิง แล้วก็มีมะนาว มีพริก มีแตงกวา มีเลือดไก่
หัวหอม
หัวหอมไม่มีกระเทียม
เอ้ยอะไรผักชี
ผักชี
กระเทียมแล้วก็
รากผักชี ทุกครั้งอ่ะ เวลาแม่ทำกับข้าวอ่ะ แม่จะล้างเกลือทุกครั้งเลย ซื้อจาก ข้างนอกมาตลาดมาแม่ก็จะมาล้างเกลือทำความสะอาด แล้วแม่จะต้มไก่แล้วนะ
ร้อนปะ อืม ว้าวไอไอไอ
ต้องค่อยๆนะค่อยๆนะ
ไอไอ นี่น้ำต้องเดือดประมาณไหนถึงใส่ได้แม่
ก็ให้เดือดๆเลยแหละ แล้วเดี๋ยวแม่เติมเกลือนิดนึง แล้วก็
อ๋อ
เปิดไฟกลาง
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดไฟแรงมากไป เดี๋ยวข้างนอกมัน ข้างนอกมัน มันเละ แต่ข้างในมันไม่สุก
อืม
เดี๋ยวแม่จะเติมเกลือนิดนึงแล้วเบาไฟ
อืม ใส่เกลือไปทำไมแม่
ใส่เกลือเพื่อว่าให้ หนังมันสวยไง ให้มันมีรสชาติด้วย รสชาติแบบ ไม่จืดเกินไป
อ๋อ อ๋อ แล้วทำอะไรต่อแม่
เดี๋ยวพอเดือดปุ๊บแม่จะเบากลางเลย เบา เบาไฟกลาง
อันนี้ก็ต้องทิ้งมันไว้ก่อน
ใช่
ทิ้งไว้นานไหมแม่
ไม่นานหรอก
จนกว่ามันจะเดือดเนาะ
เดี๋ยวพอเดือดแม่เบาไฟกลางไว้เลย แล้วก็จะหันไปทำน้ำจิ้ม
อืม
ระหว่างรอไก่สุกนะ แม่ก็ทำน้ำจิ้ม หันมาทำน้ำจิ้มแล้วนะ
อ๋อ
เนี่ยใส่พริก ใส่รากผักชี แล้วก็ กระเทียม แล้วก็จะมีขิง ใช้ปั่นเอาแหละจะได้สะดวก ในนี้ก็จะมีกระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกขี้หนูสด แล้วก็ขิงแก่ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ด้วย
อืม
น้ำตาล ใส่น้ำตาลทรายสักสองช้อน ใส่เต้าเจี้ยว โดยประมาณกะกะเอานะแม่ไม่มีสูตรนะ
อืม
แม่ไม่มีสูตรหรอก
อ๋อที่น้ำข้าวมันไก่ที่เป็นสีสีอย่างนี้เขาใส่เต้าเจี้ยวเหรอ
ใช่
เพิ่งรู้นะเนี่ย
อืม
ทำอะไรแม่
ใส่มะนาว
อืม
ใส่มะนาว
อืม ขนาดอยู่นี้ได้กลิ่นมะนาวแล้ว
ไหมหอมไหม
อืม
น้ำดีจังเลย
เราเลือกยังไงแม่เวลาเลือกซื้อมะนาว
เลือกซื้อมะนาวก็ กดๆนิดนึง
ดูว่ามีน้ำไหมอะ
ดูนิ่มๆดูนิ่มๆ
อ๋อ
ดูนิ่มๆอาจจะเป็นมะนาวแป้น เนื้อน้ำจะเยอะ
อ๋อ
เติมน้ำหน่อยนึงให้เป็นน้ำน้ำหน่อย
น้ำเปล่าเลยใช่ไหม
ใช่น้ำต้มสุกนะเอาน้ำก๊อกไม่ได้นะน้ำเปล่าน้ำต้มสุกใส่เกลือนิดนึงอย่าเยอะนะเพราะเต้าเจี้ยว จะมีรสชาติอยู่แล้ว
อ่ะ
แม่จะปั่นนะ
โห นี่เมื่อกี้แม่ปั่นมาแล้วใช่ไหม
ใช่
กลิ่นแบบ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยอ่ะ อืม เสร็จแล้วน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่ เราต้องใส่แต่งหน่อยใช่ไหม อืมตอนนี้น้ำจิ้มเสร็จแล้วแล้วก็ระหว่างรอไก่เดือดอ่ะ อันนี้แม่ทำอะไรกัน
ตำไอ้รากผักชีแล้วก็กระเทียม แล้วก็หั่นขิงแว่นๆเพื่อจะหุงข้าว เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอไก่เดือดแล้วแม่จะเอาน้ำของของต้มไก่เนี่ยจะไปหุงข้าว
อ๋อ เราต้องเอาที่แม่หั่นหั่นพวกนี้ไปใส่ด้วยเหรอ
ใส่หม้อไง
อ๋อ ให้มันหอมหรือให้มันอะไร
แม่ ให้มันหอมให้มันหอมข้าวเนี่ยเดี๋ยวแม่จะตำเนี่ย
อ๋อ
รากผักชีกระเทียม แล้วก็แต่อันนี้ อันนี้จะหั่นเป็นแว่นนะ อันนี้จะหั่นเป็นแว่นใส่ไปในหม้อข้าว
อืม
พอไก่สุกนี่คือเขาจะลอยจะลอยขึ้นมา
อ๋อเวลาเช็คว่าสุกไม่สุกใช่ไหม
ใช่ ใช่ พอพอเขาสุกแล้วเขาจะลอยขึ้นเราก็ปิดไฟได้เลยเนาะ
อืม
ปิดไฟนะ
ครับ
เราปิดไฟได้เลยแล้วเราก็ ช้อนขึ้น ช้อนไก่ขึ้น
โอ้ อันนี้ก็คือไก่เสร็จแล้วเดี๋ยวรอไปหั่น
เดี๋ยวรอไอ้นี่รอหุงข้าว หุงข้าวพอข้าวสุกแล้วเราก็จัดแต่งได้เลย
อ๋อ พักไก่ไปก่อนเสร็จแล้วเราค่อยมาหุงข้าว
ใช่ ให้รอให้ไก่เย็นก่อนนะ
อืม
เห็นไหม
และน้ำนี่คือ ทิ้งเหรอ
ไม่ทิ้งเดี๋ยวเราจะเอามาหุงข้าว แล้วก็ส่วนที่เหลือเราจะเอาไปต้มน้ำซุป
อ๋อ
ต้มน้ำซุปใส่ถ้าเราชอบกินฟักเราก็ใส่ฟักได้ แต่ถ้าใครไม่ชอบกินฟักหรือกินผักก็ต้มเป็นน้ำซุปธรรมดา เห็นไหมลูก
อ๋ออ๋อฮะโอ้
สวยไหม
สวยเลย
เนี่ยเดี๋ยวเราจะเป็นอาหารมื้อกลางวันด้วยมื้อเย็นด้วยของพวกเรา
ครับ
ที่บ้าน อันนี้แม่จะเตรียมเอาน้ำเนี่ยหุงข้าว หุงเป็นข้าวมัน อันนี้ก็คือใส่ผงปรุงรส แล้วก็เติมเกลือนิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อย
อืม
แค่นั้นล่ะ
เอาไปหุงข้าวเหรออันนี้
ใช่ เอาน้ำไปหุงข้าว เนี่ยแม่ก็ช้อนมันๆ เอามันๆ แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดคนชอบกินมันเยอะๆ ก็จะจะเติมเอาหนังไก่ต้มไปได้อีก ให้มันกว่านี้อีก
อื
แต่นี้เราแค่นี้ก็พอแล้ว
ม พอแล้วไม่เอามันมากอืมใส่น้ำซุปเสร็จแล้วคนเหรอ
อืม ใช่คนเสร็จแล้วก็รากผักชีกับกระเทียมขิงที่เราตำไว้นะ
อือฮึ
เราก็เอามาคนรวม คนรวมกัน เนี่ยแค่นี้เอง แล้วเดี๋ยวเราไปซาวข้าว
อือฮึ
ซาวข้าวแล้วเราหุงละ
อือฮึอือฮึ
เอาขิงแว่นๆ ใส่ลงไปในหม้อข้าว
อ๋อใส่ไปเลยข้าวคือข้าวหอมมะลิปกติใช่ไหมแม่
ใช่ข้าวหอมมะลิปกติ อ่ะ เดี๋ยวแม่จะใส่น้ำหุงข้าวแล้วนะ
อ๋อ
แม่ใส่ข้าวมันน้ำหุงข้าวมัน
แล้วเราก็ไปหุงได้ปกติเลยใช่ไหมแม่
ใช่ เราก็ดูว่าน้ำน้อยไปไหม
อ๋อก็ยังไงก็ต้อง
ต้องเติม
ยึดหลักหนึ่งข้อตามคนไทยเหมือนเดิม
ใช่
ไปหุงข้าวใช่ไหม
เนี่ยเสร็จแล้วแม่จะไปหุงนะ
โอเคแม่แล้วนี่แม่ต้มน้ำทำอะไรกัน
แม่ต้มน้ำ แม่จะใส่นี่ไง
อ๋อ
เครื่องเคียงเครื่องเคียงเป็นตับไก่ แล้วก็กึ๋นไก่ สำหรับคนชอบนะ ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ต้องทำ ไม่ต้องใส่
อ๋ออ๋อนี่คือต้มแยกน้ำกับหม้อต้มไก่ใช่ไหมแม่
ใช่ ต้มแยกน้ำกัน เพราะว่า มันจะได้ไม่ดำไง
อืมอ๋อนี่ฟักไว้ใส่อะไรแม่
ฟักอันเนี้ย แม่จะเอาไปต้มกับน้ำซุป ที่เราต้มไก่ไว้ตอนแรก
อืม
น้ำต้มไก่ก็คือจะเอาไปหุงข้าวได้ด้วย แล้วก็ แล้วก็เอามาต้มเป็นน้ำซุปได้ด้วย
นี่แม่จะแกะมือเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
รู้ไหมว่าทำไมแม่ถึงต้องทำแบบนี้ต้องสลักแบบนี้
ทำไมอ่ะ
ที่ทำแบบนี้เพราะว่าน้ำซุปมันจะเข้าไปตามร่องอ่ะ จะเข้าไปตามร่องของฟักอ่ะ มันจะมีความหวาน
อ๋อ
ใช่มันจะมีความหวานจะอร่อยกว่าปกติ
อืม
เนี่ยแม่จะสลักให้ดู
ว้าว
<laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ จริงๆมันไม่มีอะไรยากหรอก ถ้าเราตั้งใจกับมันเนาะ
อันนี้ทำอะไรแม่
ใส่ฟัก เอาฟักใส่ ทำไว้น้ำซุปไว้ซด
อ๋อ ฟักที่แม่แกะสลักเมื่อกี้เหรอ
ตอนชิม ใช่ ฟักที่แกะสลักเมื่อกี้ ต้มเอาไว้ซดกับข้าวมันไก่
อ๋อ
เดี๋ยวรอข้าวข้าวมันสุกแล้วเราก็จะจะจะตักกินกันแล้วแหละ
อ๋อ
ก็พอดีกันแหละ อันนี้น่าจะใช้ได้แล้วนะ
ว้าวอันนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะแม่
เห็นไหม อืมใช้ได้แล้วนะ
โอ้ว้าวเสร็จแล้วทำอะไรแม่
ก็จะเสิร์ฟแล้วไง จะกินแล้ว
จะจะเสิร์ฟ
อืม จะเสิร์ฟแล้ว
แม่เยอะไปปะเนี่ย
อ้าว เราทำกินเองอะลูก เราไม่ได้ขาย เราอยากกินเท่าไหนเราก็กิน